ั <peach> กระดาษโซลิดที่ชมท่านขอผมวันนี้กับผมอาริสคิดดีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพึ่งวันนี้กับผมอาริสคิดดีนะผมแล้วก็ผมเจอออริจินอลของเพลงที่ผมที่ผมรีแอคไปเมื่อไม่นานนลยผมไอเพลง smile ครับผมไอเพลง smile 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 ผมเจอออริจินอลแบบไม่มีการรีมิกซ์แล้วผมทำให้ดูนะ ยังไม่ถึงนะเดี๋ยวจะถึงท่อนะผมเห็นว่ามันจะช้ากว่านะผม เน,น,น,นี่ยแล้วผมต้นฉบับอย่างแท้จริงครับผมอ่าฮะไม่มีการรีมิกซ์หรืออะไรเลยครับผมไม่มีครับผมถ้าเกิดรีมิกซ์มันจะดูแบบโคตรแบบโคตรดูดีครับผมแต่ถ้าเกิดมันเอามาเป็นแบบปกติมันดูแบบมันดูดาร์กอะมันดูดาร์กน,นะจริงจริงถ้าเกิดเป็นแบบปกติมันดูดาร์กดาร์กเนอะมันดูดาร์ก What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit.